ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะ ที่สำเร็จอีกหนึ่งขั้นของชีวิต นะในการจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็ติดตามเฝ้าดูพวกเรามานะคะ ก็เห็นพวกเรามีความ พยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ ฉะนั้น เชื่อมั่นว่าพวกเรานะคะจะก้าวต่อไป นะคะ ในการทำหน้าที่ของตนเอง ซึ่งได้เน้นย้ำเนาะได้ฝากให้พวกเราได้คิดตลอดว่าเราจะอยู่ในสถานะใด หน้าที่แห่งใด ถ้าเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะคะทำเพื่อตัวเองก่อนดีกับตัวเอง แล้วทุกอย่างก็จะดีตามมา ฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้กำลังใจพวกเราก้าวต่อไปนะคะ วันข้างหน้าในการที่เราจะเรียนรู้เพื่ออนาคตของตัวเองให้พวกเราประสบผลสำเร็จ นะคะ และอย่าลืมว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน นะวันใดที่เรารู้สึก เหนื่อยท้อแท้มีปัญหา หันกลับมานะคะยินดีต้อนรับพวกเราเสมอ แล้วก็ขอให้พวกเรา ก้าวต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ นักเรียนที่ จบระดับการศึกษาด้วยนะคะ คุณครูก็ ขอให้เด็กๆนะคะโชคดีนะคะ ได้เรียนตามที่ตัวเองต้องการตามความฝันของตัวเองนะคะ ถ้า ใครไปไปมามาหรือว่ากลับมาบ้านนะคะก็สามารถมาเยี่ยม มาหาคุณครูทุกท่านได้นะโรงเรียนบ้านหาดนาคตรงนี้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะขอให้เด็กทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะครูบัวนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆป .6 ทุกคนด้วยนะคะ Congratulations ค่ะ
ครูเล็กขอให้นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนเป็นคนดีนะคะ และมีความสุขกับชีวิตมัธยมค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะครูมารีนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนของคุณครูเป็นคนดี คิดดีทำดี และโชคดีตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ค่ะครูจิ๊บก็ขอให้เด็กๆที่กำลังจะจบป .6 รุ่นนี้นะคะจงมีแต่ความสุขขอให้อนาคตทุกคนสดใส และก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนมีอนาคตที่ดี แล้วก็อย่าลืมคุณครูนะคะ
ครูเหมียวดีใจด้วยนะคะ ที่จบการศึกษาแล้ว Congratulation ขอให้มีความสุขในการเรียนต่อนะคะ
ครูแอมขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ที่จะจบปีการศึกษานี้ ขอให้นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนโชคดีนะคะ Congratulations ค่ะ
ครับครูชีนะครับยินดีกับนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีครับ เจอแต่สิ่งดีในชีวิตนะครับ ตั้งใจเรียนกันนะครับ สู้ๆ
ครับผมส่วนครูนะครับครูบอสนะครับ ก็ขอให้เด็กๆชั้นป .6 ทุกคนนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ไปเจอแต่สิ่งดีๆ เริ่มต้นใหม่นะครับทำตัวใหม่ มัธยมนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ แต่ก็ขอให้โชคดีนะครับผมสู้ๆครับผม
เฮ้
นี่ครับ
ในส่วนของครูเอนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับป .6 ในปีการศึกษา 2566 นี้นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ และประสบผลสำเร็จนะคะ ในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนะคะ ขอให้นักเรียนเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ และให้คิดถึงกันเสมอนะคะ จบแล้ว congratulations ค่ะ โชคดีนะคะ